มาดูบอนสีบ้านพี่แก แค่เห็นบ้านก็กลัวละ ดูเนี่ย อย่างนี้มันไอ้นี่อะไรนะ หน้าวัวสวยมากเลย แวะถ่ายรูปของพี่เขาก่อน สวยๆทุกต้นเลย จะดูโกศลเนี่ย อย่างกับไม้พลาสติกอะ โอ้ ทำไมมันสวยๆกันอย่างนี้เนี่ย อย่างกับไม่ใช่ไม้จริงๆเลยเนาะ ดูเนี่ย อะไรมันจะสวยกันขนาดนี้เนี่ย สวยกระด้อกระเดี้ยเนี่ย สวยใจละลายเลย โอ้โห หน้าวัวแพงจริงไม้นอก อันนี้เขามีชื่อบอกเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกหรอกเนาะ มีแต่ภาษาอังกฤษ อ๋อ วิธีการเลี้ยงดูมีอุณหภูมิแสงเท่าไหร่ อ๋อ เขามีบอกหมดเลยเนาะเนี่ย สวยจริง ไป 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 จับไม่ได้ เดี๋ยวของเขาเสีย ดูเพลินๆ ไป กลับบ้านดีกว่า